สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับนภัสช่องนภัส channel นะคะ มาตามสัญญานะคะทุกคน วันนี้นะคะนภัสจะเอาอะไรมาแจกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนภัสจะแจก pattern ฟรีนะคะ สอนกระเป๋าทรงนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าหมานะคะ หรือว่าหมากระเป๋านั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเชยชมก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นน้องหมากระเป๋าใส่เหรียญนะคะ ทรงน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน ตัวนี้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ไม่ต่างกับน้องแมวนะคะ คลิปที่แล้วเนาะนภัสสอนน้องแมวไป วันนี้ก็จะเป็นน้องหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นซิปนะคะ ตัวนี้เราใช้ซิปแค่ 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้จุเหรียญได้เยอะมากๆเลยนะคะนี่เอาไว้แจกปีใหม่ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดู pattern กันก่อนดีกว่าเนาะว่า เนี่ยจริงๆแล้วมันก็วาดไม่ยากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆเนาะ ตัวนี้นภัสใช้เป็นลูกตากลิ้งได้นะคะ จมูกตัวนี้นภัสก็ใช้เป็นกระดุม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไหมตกแต่งนะคะ นี่เลย pattern นะคะ pattern ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีลูกตานะคะ มีจมูก มีปาก ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหู หูตัวนี้เราก็แค่ลอกออกมานะคะ จะเป็นหูซ้ายหูขวา ตัวนี้ก็คือ จะวาง pattern ทำ pattern 2ชิ้นนะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนภัสจะแจก pattern ให้ฟรีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มาบอกนภัสเลยว่าน้องที่อยากได้ pattern น้องหมากระเป๋านะ บอกแค่นี้เดี๋ยวนภัสลอกให้เลยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้นะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมมันก็คือจะมีเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือจะเป็นผ้าชิ้นนอก แล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์ แล้วก็ซับในนะคะ ตัวนี้ก็ให้เตรียมเหมือนเดิมนะคะ หน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ อย่างละ1เซต จากนั้นก็จะเป็นหูนะคะ ในส่วนของหูตัวนี้นะคะ หูเราลอก pattern ออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือทำเอาผ้ามาประกบกันนะคะ เป็น2ชิ้น และเราก็ลอก pattern ลงในใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ขนาดเผื่อเย็บแล้วเนาะ เสร็จแล้วให้เตรียมแบบนี้นะคะ ตัดออกมาแบบนี้ทั้ง2ชิ้นนะคะ หูซ้ายแล้วก็หูขวานะคะ จากนั้นเราให้เราใช้ซิปนะคะ ตัวนี้จะเป็นซิปเหล็กหรือซิปไนลอนก็ได้นะคะ ตัวนี้ซิปใช้อยู่แค่4นิ้ว จากนั้นก็คือจะเป็นในส่วนของหาง หางเนี่ยเราก็คือใช้วิธีง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้นภัสก็แค่เย็บนะคะ ตัวนี้เย็บแล้วก็กลับไส้ไก่ออกมานะคะ ตัวนี้ก็คือแค่เป็นหาง เราจะใช้เป็นเอาไว้คล้อง แบบนี้ก็ได้เอาไว้ถือก็ได้นะคะ ตัวนี้เราทำง่ายๆเลยนะคะ เราจะเอาเป็นสีเดียวกันกับผ้า หรือเราจะทำไว้เลยก็ได้นะคะ เป็นน้องหมาสายพันธุ์ใหม่ ก็คือหางอาจจะเป็นสีนู่นสีนี่ก็ได้แล้วแต่สไตล์ของตัวเองเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้เนาะ ส่วนในเรื่องของลูกตานะคะ รอบนี้นภัสก็จะใช้เป็น ลูกตากลิ้งได้นะคะ ตัวนี้ซื้อมาเยอะนะคะ สามารถทำเป็นกระเป๋ารูปสัตว์ได้หลายๆรูปแบบเลยนะคะ ก็คือจะใช้คู่กับกาวเหมือนเดิมเนาะ หมูก็จะใช้เป็นเม็ดกระดุมเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะใช้เป็นเม็ดกระดุมแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราแยกกันก่อน เราจะเอาผ้าชิ้นนอกนะคะ กับใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ไปเย็บนะคะ เย็บลายอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเนาะ แล้วก็หรือเนี่ยนภัสไหมเหลืออีกแล้วนะคะ ถ้าไหมเหลือนะคะ เราใช้งานแบบประหยัด 1 หลอดสามารถใช้ได้แบบระยะยาวเลยนะ ตัวนี้มันเป็นโทนผ้าสีอ่อน เดี๋ยวนภัสก็จะใช้ไหมตัวนี้แหละ นะคะ เป็นตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราจะ DIY ออกมาให้มันแบบดูสวยงามขึ้นนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเย็บใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ตกแต่งลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา pattern นะคะ มาวางได้เลยนะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ เราจะลอก pattern ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ 1 ชิ้นเราจะลอกลักษณะแบบนี้นะคะ อีก1ชิ้นเราก็จะลอกลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อมาลาที่มันประกบกันนะคะ pattern ก็จะได้พอดีเนาะ ตัดได้เลยนะคะ เป็นขนาดที่เผื่อเย็บแล้วนะคะ ให้เราตัดตาม pattern ได้เลย เสร็จแล้วแล้วก็ลอก pattern เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะแบบนี้นะคะ นี่เลย pattern มันก็จะเท่ากัน ก็จะเป็นรูปน้องหมาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งนะคะ ในส่วนของจมูก ลูกตานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวางตำแหน่งนะคะ ก่อนที่เราจะประกบซับในนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งนะคะ จมูก ปาก แล้วก็ลูกตานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราตกแต่งไปให้เสร็จเลยนะคะ และเราก็จะนำผ้าซับในมาประกบทีเดียวนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาวางตำแหน่งของแต่ละจุดกันเลยนะคะ ตอนนี้เราตกแต่งจมูกกับลูกกระตาน้องหมาเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้ ไหมเส้นโตนะคะ อุปกรณ์ตัวเดียวกับน้องแมวเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งช่วงเล็บนะคะ ปากนะคะ ตัวนี้ตกแต่งเป็นช่วงขา นะคะ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เราก็จะด้นถอยหลังนะคะ ช่วงขานะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราตกแต่ง เราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ลูกตาจมูกนะคะ ในส่วนของขาเล็บนะคะ อันนี้น้องหมาเราเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้น้องหมาเราก็จะไปรอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเย็บนะคะ ในส่วนของหูเนาะ ตัวนี้ให้เราตัดนะคะ pattern นะคะ ลอก pattern หูนะคะ ลงใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้ทั้ง2ชิ้นเนาะ เสร็จแล้วให้เราประกบผ้าแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าหน้าเดียวกันเนาะ จะเป็นถูกชนถูกแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเย็บนะคะ เย็บเล็กๆนะคะ โดยรอบนะคะ ดึงโดยรอบแล้วก็เว้นช่องกลับผ้าไว้ตรงนี้ประมาณ1นิ้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราตัดส่วนต่างออกเสร็จแล้วก็กลับออกมานะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดโดยรอบเลยค่ะ เรากลับออกมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บปิดแผลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างเนาะ ทีนี้เราก็จะไปตกแต่งตรงหูน้องหมานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวสอยปิดแผลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปรีด แล้วก็เอาไปตกแต่งที่หูน้องหมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาล็อกหูน้องหมากันนะคะ ทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสอยนะคะ เราสอยล็อกนะคะ นี่เราก็สอยเสร็จแล้วนะคะ 1ข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราทำเสร็จทั้ง2ชิ้นแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็จะมาเย็บนะคะ เราก็จะเตรียมซับในนะคะ ตัวนี้ ทีนี้เราก็จะเอาซับในนะคะ มาวางในลักษณะถูกชนถูกนะคะ ให้เราคว่ำแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวซับในนะคะ ตัวนี้เราจะเผื่อแล้วนะคะ เว้นช่องกลับผ้านะคะ เราจะประกบถูกชนถูกนะคะ แบบนี้เนาะ ทีนี้เราจะเย็บฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้1ตีนผีนะคะ ให้เราเย็บเว้นช่องกลับผ้าไว้ตรงนี้ประมาณ2นิ้วนะคะ และจากนั้นเราก็เย็บย้ำตรงนี้นะคะ เย็บโดยรอบเลยนะคะ ดึงมาถึงตรงนี้แล้วก็ย้ำนะคะ จากนั้นให้เราตัดส่วนต่างออกนะคะ และเราก็กลับออกมาเนาะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทั้งประกอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ซับในนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2ชิ้นเย็บปิดแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราก็จะมาประกอบตัวน้องหมานะคะ ทีนี้เราก็จะเอานะคะ ถูกชนถูกแบบนี้นะคะ ประกบเข้าหากันค่ะ จากนั้นตรงนี้เราจะเว้นช่วงซิปนะคะ เราจะใช้ซิปตรงนี้4นิ้ว ซึ่งตัวนี้เราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ หุ้มหัวซิปไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาประกบอย่างนี้นะคะ ถูกชนถูก แล้วก็หาตัวช่วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คลิปนะคะ หนีบไว้ค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะวางตำแหน่งของหางนะคะ ตัวนี้นะคะ หางเราก็ใช้ผ้านะคะ ตัวนี้เย็บกลับนะคะ ใช้เป็นกลับไส้ไก่นะคะ ความยาวตามต้องการเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ให้เราสอดตัวหางตัวนี้เข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ ตำแหน่งของหางก็วางนะคะ เลยตรงด้านซิปลงมานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใช้กิ๊บล็อกไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มสอยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เราจะ mark ตำแหน่งของซิปไว้นะคะ ตรงนี้เราจะเว้นไว้ประมาณ4นิ้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็จะสอยนะคะ สอยซ่อนได้นะคะ สอยสกิดผ้าชิ้นถูกนะคะ สกิดซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ ถอยสอยถี่ๆนะคะ โดยรอบเลยนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราสอยเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ จะกลับออกมาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราเนาเสร็จแล้ว เราสอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวางตำแหน่งซิปนะคะ ตัวนี้เราก็จะเนาซิปนะคะ เสร็จแล้วก็สอยให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับออกมาทางด้านถูก เสร็จแล้วค่ะทุกคน หมากระเป๋ากระเป๋าหมา อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ เป็นรูปทรงของน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ ทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยค่ะ ตัวนี้ สายพันธุ์ใหม่นะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้ตัวที่ขึ้นแบบนะคะ 2ตัวค่ะทุกคน กระเป๋าใส่เหรียญนะคะ ทรงน้องหมานะคะ ตัวนี้โอ้โหใส่เหรียญได้เยอะมากๆเลยนะคะ ชอบตัวไหนแบบไหน จริงๆมันเป็นแบบเดียวกันนะคะ ตัวนี้แล้วแต่ทุกคนจะทำขึ้นมาเลยนะคะ ว่าเราจะใช้เป็นผ้าสีอะไรก็ได้นะคะ หูสีอะไรก็ได้ หางสีอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ เวลาอีก1เดือนก็จะปีใหม่แล้วนะคะ อันนี้นภัสก็จะหาแบบง่ายๆมาให้ทุกคนนะคะ หัดทำหรือว่าฝึกทำนะคะ ตัวนี้เผื่อไปแจกเพื่อนๆในช่วงปีใหม่นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็มารับ pattern ได้เลยนะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์คแจกให้ฟรีเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ